ข้าวไม่กิน
ว้าว ขอบคุณค่ะ ไปละ
แซวแซว
ขอแซวขอแซวนะครับ
แซวแม่อ้อ
เรียกว่าทำอะไร
อวดรูปอวดรูปก่อน
แซวแม่อ้อทำคอน
อวดรูป
หมดหมดเวลาหมดเวลา
เทนต์นิดนึง
ต้นไปเลยนะ
เดือดละมาตอนน้ำเดือด
แต่ มันจะดูเหนียว
หมดแล้วครับหมดเลยใช่ไหม
เมื่อวานเย็นได้กินข้าวไหมคะไอซ์ หัวเราะแบบนี้
ก็ตั้งแต่พี่อัพตอบในกลุ่มว่าวันที่18
เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นแต่แค่2 ชั่วโมง
ครับ
ก็คุ้มนะ
แล้วก็หาที่เที่ยว
ไม่ใช่อะไรเที่ยวตาขายเบสในเว็บ
เออ
สายเบ็ดหาที่เที่ยวมั่ง
ถามว่าพูด
ไม่อ่ะ
ไปอย่างเดียว
ไอ้เนี่ย
ไม่อ้อมาแล้วมาแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ยาว